นี่คือคือคือสุดความสามารถแล้วใช่ไหม โอเคได้เดี๋ยวสอนเลย สอนจระเข้ว่ายในน้ำเค็มเลย แค่นั้นแหละถือว่าขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตแบบลูกนี้แบบคมๆเหลี่ยมๆปักๆเลยนะ ขออนุญาตเลยนะ
เฮ้ย
ขออนุญาตเลย พี่ไม่ได้อยากจะแอคโชว์โก้โชว์แอคอะไรนะกินเขียวแล้วก็ต่อยอดเลยอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะโอเคถือว่าต่อยอดเลยแล้วกันนะฝึกเยอะของแบบนี้มันต้องห่อข้าวมาสอนอ่ะให้พี่สอนที่บ้านอ่ะต้องห่อข้าวมา เห็นไหมลูกไกลๆที่พี่เคยสอนเองใช่ปะว่าว่าต้องยิงเหลี่ยมยังไงใช่ไหมลูกนี้ง่ายไหมอ่าจำไว้แค่นั้นแหละพี่ก็สอนให้เองดูแค่ครั้งเดียวเพราะว่าถ้าครั้งต่อไปมันคือ ไม่เข้าโอเค นี่นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวแทงให้ดูนี่น้องนะ เห็นไหมแทงยังไง
อันนี้คือเหลี่ยมที่ถูกต้อง
ถูกต้องนี่คือเหลี่ยมที่ถูกต้องการวางนิ้วทำไงวางนิ้วทำงี้นี่นี่ลงเลยเห็นไหม เองต้องไปทำเป็นเป็นอะไรที่สอนง่ายนะสนุกเนี่ยนะเอาจริงๆมันไม่ได้ยากนะแต่ว่าคนดูเขาไม่ค่อยรู้ไงเขาเม้นแบบว่าเอ้ยไอเบลมันกากแต่จริงๆแล้วไอเบลมันเก่งไหมเก่งอ่าโอเค
มีมีวันนี้เพราะพี่ให้
ถูกต้องอ่าพูดถูกอ่าดูลูกนี้ดีๆเหลี่ยมวัดเหลี่ยมตึงเหลี่ยมชิ่งดีดูดีๆน้องดู
ลง
เป็นไง เป็นไง
อันนี้คือถูก
อ่าอันนี้คือสิ่งที่
อันนี้คือพี่สอน
อ่าสิ่งที่พี่สอน เอา เกมที่เกมที่สามเออ นี่คือคือคือสุดความสามารถแล้วใช่ไหม โอเคได้เดี๋ยวสอนเลย
โอ้โห
สอนจระเข้ว่าย ว่ายว่ายในน้ำเค็มเลย แค่นั้นแหละถือว่าขออนุญาตเด้อ อย่าหาว่าพี่สิทธิ์ล้มครูเลย โอ้ยพี่เอาเหลืองไงแต่ว่าไอ้น้ำเงินมันบัง
ไม่กติกามันต้องแทงแทงลูกเดียวเท่าสีอะคือถ้าถ้าแทงเหลืองต้องโดนเหลืองสิ
ใช่ ใช่ก็คือพี่เอาเหลืองแต่ว่าน้ำเงินมันบัง ก็เลยฟาวก่อนอืมประมาณนั้นอ่ะต่อเลยน้อง
ขออนุญาตเลย
คือ โอ้ ขออนุญาตฟาวใช่ไหมน่ะ <coughs> มาจ่อให้พี่เหรอ
ไม่ผมมาสองไงแต่ว่าคือแบบยังไม่ได้แทง
อ๋อโอเคโอเคขออนุญาตเด้ ขออนุญาตวางสนุกแล้วกันชิวๆไหวชิวมาฟักอ่ะเอาเลยน้อง พี่ไม่ได้อยากจะเล่นตึงเล่นแบบเล่นตึงเล่นโต่งอะไรหรอกนะ แต่ว่าถือว่ามันเป็นสไตล์แล้วกันเนาะ อะไรอะแล้วเราจะมาแทงอะไรอะไรอะไร้สาระชิบหายเลยมานี่เดี๋ยวพี่จะสอนน้อง โอ้ยมันบางเกินอะเนาะบางทีไม่ไม่ลงน้องไม่ลงอย่าอย่าอย่าพี่คำนวณมาหมดแล้วน้องอย่ามาทำเป็นแบบเอามือมากันอะไรอย่างเงี้ย ขออนุญาตด้วย พูดมาเลยดีกว่าว่าลูกนี้มันฟุกอะแค่นั้นเนี่ยพี่ก็จะเข้าใจเอง แต่ว่ามันก็ไม่เข้าอะเนาะ <coughs> ไอ้ขออนุญาตเลย ขออนุญาตแบบลูกนี้แบบคมๆเหลี่ยมๆปักๆเลยนะ ขออนุญาตเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลย พี่ไม่ได้อยากจะแอคโชว์โก้โชว์แอคอะไรหรอกนะแต่ว่าวันนี้ก็กิน กินเขียวแล้วก็ต่อยอดเลยอะ
เฮ้ย
อ่ะโอเคถือว่าต่อยอดเลยแล้วกันนะ ทำทุนนะไปรุ่นทำทงทำทุนเลยไง ลูกนี้ถ้ามันไม่ได้จริงก็น่าจะวางสนุกแบบชิลไหวฟักอ่ะ อ่ะโอเคถือว่าอยู่ดีกินดีขอให้มีโชค นะ อ่ะกี่แต้มแล้ววะ <laughs> มัวแต่โม้มัวแต่คุยเนี่ยเฮียเอ้ย กี่แต้มแล้วไหน
เออพี่ตกไป
ยี่สิบป่ะ
เออ
อย่าเอายังเหรอ
ห้าแต้ม
อ๋อห้าแต้มเองเหรอวะกูแทงตั้งเยอะ เชี่ย
เออไม่ไม่ไม่ห้าแต้มลบไปสองแต้ม พี่มาสาม
ไหวชิวมาฟักน้องโอเคถือว่าขออนุญาตเลยกันนะ เราได้อยู่ฝั่งนี้เองยิงยากไงพี่รู้ว่าลูกนี้มันจ่ออยู่ แต่เองก็ทำให้มันยากเหมือนเดิมไงไม่ได้มีอะไรแตกต่างเลยน้องเอ้ย พี่ก็ทำให้มันยากเหมือนเดิมน้องแต่ว่ามันก็โชคชะตาไม่เข้าข้างอะเนาะฟ้าลิขิต หม่องจงเล่ยะไง แต่เองก็ยังไม่แม่นพอไงพี่ก็เลยต้องแบบเออสั่งสอนหน่อยแล้วกันถือว่าน้องมันให้แบบว่า
อ้าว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 โทษญาติเลย
ก็ ถือว่ามันมีดวงไงเมื่อเมื่อเช้าทำบุญมาเยอะใช่ไหมโอเคพี่ก็เข้าใจเองอยู่ห้าหรือสี่ สี่เสร็จปุ๊บก็กลายเป็นศูนย์เนี่ยน้อง
ครับ
ง่ายไงเองทำดูเหมือนง่ายไง ใช่เองทำดูเหมือนง่ายแต่ว่าพี่ก็ให้เองนำก่อนแล้วกันถือว่าเองไปนำอีกหนึ่งเพราะว่าลูกมันจ่ออ่าใช่เสร็จปุ๊บใช่ไหมเองก็กำลังจะไปต่อด้วยชมพูใช่ไหมแต่ว่านั่นแหละก็คือชมพูมันพลาดไงพี่ก็เลยต้องกินแดงนะครับ แต่ว่าชมพูมันไม่พลาดไงพี่พูดผิดไปนิดนึงก็ต้องขออภัยเด้อ ก็เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ยเป็นเท่าไหร่นะเป็นเป็นเจ็ดเนาะ แต่ว่าแดงก็ไม่พลาดไงแดงก็ยังไม่พลาดนะก็ยังได้ต่อแล้วก็ยังมาชมพูต่อเหมือนเดิมนะแต่ว่าชมพูมันก็แบบว่าไม่พลาดเหมือนเดิมก็ยังแม่นอยู่ใช่ลุงมันยังแม่นอยู่ใช่ผมก็โอเคผมก็เข้าใจนะครับก็ถือว่ามันมีฝีมือไงมันเล่นมานานโอเค อ่า ก็โอเคถือว่าไปยาวๆแล้วกันเนาะโอเคครับผมอันนี้ถือว่าวิ่งแดงดีแต่ว่าแดงลูกนี้พี่ก็จะตบแบบว่า เลาะชิ่งไปยาวๆแล้วก็ไหลเหมือนน้ำไหลเชี่ยวไม่ย้อนกลับมาวันเดิมแต่ว่าพี่ก็เอาติดชิ่งเพื่อที่จะแบบว่าให้มันแบบว่ามันอยู่ตรงกลางให้น้องยิงยากขึ้น น่าประมาณนั้น แต่ลูกนี้ไนท์ก็บอกว่าไนท์ตระหนักเหมือนกันว่ามันยากแต่สุดท้ายไนท์ก็ทำพลาดไงว่ามันทำไม่ได้นะครับก็ถือว่าขออนุญาตเลยแล้วกันเนาะลูกนี้ก็ตบแบบว่าชิวไหวชิวมาฟักอะไรเงี้ย
สิบ สิบสองสิบสามสิบสี่
ลูกนี้พี่ก็ขอไหลน้ำไหลเชี่ยวแบบแต่ไม่เอานะเพราะว่าเห็นไนท์แบบมาแค่สิบสี่แต้มอยากให้ทะลุไปยี่สิบอะไรเงี้ย แต่ไนท์ก็พยายามอยู่พี่ก็ยังเข้าใจความพยายามแต่ก็ทำได้ไงถือพยายามยังไงก็เท่าไหร่ถ้าเราคนเราพยายามมันก็ยังมีความแบบสำเร็จอยู่ไง นี่ไงก็เลยต่อดำไงต่อดำเสร็จปุ๊บดำก็ยังวิ่งแบบวนๆอยู่อะไรวะกูจะต้องวิ่งไปไหนดีวะขอเบรกชิดชิ่งขวาแล้วกันเพราะฉะนั้นพี่ก็จะแบบว่าเอ่อ
สนุก
เบิ้ลลูก side โค้งไง นี่ไงไซโคเมติกไงแล้วก็เอาขาววิ่งไปตรงนู้นไกลๆให้น้องแบบยิงยากๆไง
นึกว่าวางสนุก
นี่แล้วพี่ก็แบบเอาสมองหลักแหลมวางสนุกกะไว้อยู่แล้วว่ามันจะต้องมาอยู่นี่ไงเองก็จะยิงยากขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็แก้กันง่ายๆเพราะว่าพี่ก็ให้เองแก้อยู่แล้วแหละถ้าเองไม่งั้นเองไม่เกิด เองไม่เกิดแน่นอนแต่ลูกนี้พี่ก็ต้องขออนุญาตอีกทีนึงเด้อ อืมก็ถือว่าวางได้นิดๆหน่อยๆนะ นะ <laughs> นะ
นี่
ก็ถือว่าขออนุญาตเลยแล้วกัน
โดนตรงนี้นะ
นะฮะ
แล้วมาโดนเหลือง
อ่าขอขอเรื่องขี้โม้ให้เป็นพี่คนเดียวได้ป่ะเองมีหน้าที่ยิงก็คือยิง <laughs> กูบอกมึงแล้วมึงอย่าพูดให้กูพูดคนเดียวไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนก็ด่าให้คนด่ากูคนเดียวพอ <laughs> นี่นะก็พี่ก็ยิงเหลืองไงเป้งเข้าให้แต่ว่าไม่อยากเอาเข้าเพราะว่าถ้าเอาเข้าเองจะเล่นยาก
มันง่ายเกินไป
มันง่ายเกินไปลูกนี้ไม่ค่อยอยากจะทำเพราะว่าถ้าทำแล้วเดี๋ยวเองจะไม่กล้ามาเล่นอีกประมาณนั้น ก็ถือว่าขออนุญาตเลยกันเนาะ
ครับพี่ครับ
ลูกนี้เลาะชิ่งน้ำไหลเชี่ยวไม่ย้อนสู่กับวันเดิม นี่ดู เห็นไหมแต่พี่ไม่เอาไงเพราะว่าพี่จะวางขาวให้เองได้กิน
อ๋อ
อ่าประมาณนั้นวางขาวไว้เพื่อให้เองได้กินง่าย กี่แต้มแล้วนะ โอ้ยถือว่าใช้ได้เนี่ยฝีมือเนี่ยที่พี่สอนเองมาเนี่ย
แล้วจะเก็บมาทำไม
อ๋อโอเคขออนุญาตเลยกันเด้อ พอดีมันคิดอะไรเพลินไปหน่อย นะ แต่เขียวนี่เองก็ยังทำได้เหมือนเดิมเพราะเองยังมีฝีมือที่พี่สอนไปใช่ไหมจำได้นะลูกไกลๆอ่ะว่าเหลี่ยมต้องดูยังไงเข้าใจไหม เนี่ยแต่ลูกนี้เองพลาดไงเพราะว่าพี่ไม่ค่อยได้สอนเท่าไหร่ นะ
ผมต้องฝึกอีกเยอะคุณดู
ต้องฝึกเยอะต้องฝึกเยอะของแบบนี้มันต้องห่อข้าวมาสอนอ่ะให้พี่สอนที่บ้านอ่ะต้องห่อข้าวมา เห็นไหมลูกไกลๆที่พี่เคยสอนเองใช่ปะว่าว่าต้องยิงเหลี่ยมยังไงใช่ไหมลูกนี้ง่ายไหมอ่าจำไว้แค่นั้นแหละพี่ก็สอนให้เองดูแค่ครั้งเดียวเพราะว่าถ้าครั้งต่อไปมันคือ ไม่เข้าโอเคเข้าใจนะเข้าใจตรงกันของครับขอบคุณครับผมนะและลูกนี้นะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะคือพี่จะเอาวางสนุกดูดูจับตาดูดีๆน้อง ปิ้ง แต่ว่ามันก็พลาดไง มันพลาดไงเพราะว่าพี่ไม่ได้
ไม่คือคือคืออันนี้คือสอนว่าแบบอันนี้คือยังไม่ได้
คืออันนี้คือสอนว่าถ้าเราแทงแรงอย่างเงี้ยคือขาวมันจะเลยมาแล้วมันไม่ได้อ่าถูกต้องเองแปลว่าเองหลักแหลมไงเองดูสนุกเป็นแต่พวกคอมเมนต์ไม่รู้นะถ้าแบบนี้คือไม่รู้ละคือเขาจะบอกว่าพี่กากละ
คือไม่ได้ ถ้าอย่างนี้คือได้ใช่ไหม
ถ้าอย่างเงี้ยคือได้อันนี้คือเมื่อกี้คือพี่ทำให้มันพลาดแต่พี่ให้เองทำเพื่อมันได้
อ่า
คนดูเขาจะได้รู้ว่าการที่ทำที่ถูกต้องอ่ะเป็นยังไงแต่ถ้าให้พี่สอนเองอ่ะเขาก็จะไม่รู้ว่าเอ้ยพี่เป็นคนสอนเองมาเหรออ่าแต่ว่าลูกนี้พี่ก็จะแก้แบบว่าไหวชิวนะ น่าดูดูดูน้องดูดูดูให้ดี อันนี้คือการแก้สนุกที่
ผิด
อ่าถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าการแก้ที่ถูกเนี่ยพี่จะทำให้เห็นไม่ได้เพราะฉะนั้นครั้งหน้าเองต้องเป็นคนแก้ถูกไหม
โอเคพี่
โอเคโอเคโอเค โอเคนะครับผมนะ ลุงชอบมากเลยลุงโคตรชอบเลยแบบนี้ <laughs> ลุงหัวเราะไม่หยุดเลย นี่นะครับนี่นี่นี่เดี๋ยวแทงให้ดูนี่น้องนะ เห็นไหมแทงยังไง
นี่คืออันนี้คือเหลี่ยมที่ถูกต้อง
ถูกต้องนี่คือเหลี่ยมที่ถูกต้องการวางนิ้วทำไงวางนิ้วทำงี้นี่นี่ลงเลยเห็นไหม เองต้องไปทำนะพี่จะทำให้ดูแค่ครั้งเดียวครั้งต่อไปคือ
คือไม่ลง
อ่าถูกต้องโอเคนะเข้าใจ เข้าใจตรงกันนะน้องนะ อ่าดูเหลี่ยมนี้นะน้องนะ นี่คือเหลี่ยมที่
ไม่ได้
อ่าถูกต้อง
อันนี้อันนี้ก็ผิด
เพราะฉะนั้นเองต้องทำให้เหลี่ยมที่
ที่ถูก
อ่าโอเคถือว่าเข้าใจตรงกันเนาะแต่ว่าลูกนี้ก็คืออาจจะยิงยากหน่อยเด้อ
อาจจะหลุมไกลอะไรประมาณนั้น
มัน ก็ประมาณนั้นแหละแต่มันยากน้อง ถือว่าเข้าใจในความพยายามของเองแหละแต่เองดูเหลี่ยมนี้ดีๆนะพี่จะสอนนะเหลี่ยม วัดชิ่งวัดตึงวัดไซส์นะดูนะดูน้ำหนัก เห็นไหม มันมันเกิดอะไรขึ้นกระทบชิ่งสองชิ่งแล้วมันจะอยู่ตรงนี้แล้วมันอยู่ดีไหมระดับโลกเขาเล่นแบบนี้ไหมถูกต้องนั่นแหละ
มันกระทบวิ่งแล้วมันอยู่ดี
นั่นแหละพี่ก็ไหวชิวมาฟักเห็นไหม นี่เห็นไหมนี่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
ขาวขาวแบบนี้จ่อจ่อ
อ่าพลาดไหม
พลาด
นั่นไงเดี๋ยวดูลูกนี้เดี๋ยวพี่จะสอนสอนเหลี่ยมสอนเชิงดูดีๆน้อง เห็นไหมเป็นไง
อันนี้คืออันนี้ผิด
อ่าถูกต้องไหมอ่าแต่ว่าหลังถ้าเองอยู่อย่างนี้เองต้องแก้ให้
ให้ถูก
ถูกต้องโอเคถือว่าเองเข้าใจ เป็นเป็นอะไรที่สอนง่ายนะสนุกเนี่ยนะเอาจริงๆมันไม่ได้ยากนะแต่ว่าคนดูเขาไม่ค่อยรู้ไงเขาเม้นแบบว่าเอ้ยเบลมันกากแต่จริงๆแล้วไอ้เบลมันเก่งไหมเก่งอ่าโอเค
เก่ง มีมีวันนี้เพราะพี่ให้
ถูกต้องอ่าพูดถูกอ่าดูลูกนี้ดีๆเหลี่ยมวัดเหลี่ยมตึงเหลี่ยมชิ่งดีดูดีๆน้องดู
ลง
เป็นไง
ลง
เป็นไง
อันนี้คือถูก
อ่าอันนี้คือสิ่งที่
อันนี้คือพี่สอน
อ่าสิ่งที่พี่สอนโอเค ดูเหลี่ยมลูกจะจ่อ เห็นไหมยิงง่ายไหม ลูกไกลๆเวลาพี่สอนเนี่ยคือมันจะต้องทำยังไงวางมือให้
วางไม่ตรง
แล้วปล่อยคิวให้
ปล่อยเดียวให้เสถียร
อ่าปล่อยคิวให้ตรงเหมือนที่ลุงเขาสอนถูกไหมปล่อยคิวให้ตรง
อ่า ใช่ ที่
แล้วยิงให้แม่น
แต้มขาดตั้งแต่อยู่ภู
อ่ะ เออกูพูดมา กู กูพูดมาตั้งยาวไกลอ๋อคือแต้มขาดแล้ว
แต้มขาดได้อยู่
ตั้งแต่ชมพูแล้วโอ้โอเคโอเคโอเค
เวลาพูดเวลาพูดอย่างนี้ต้องกินน้ำท่อมอ่ะ
ไม่กินลุง